วันนี้มีหูฟังราคาถูกมานำเสนอเช่นเคยกับ QCY Crossky C สามสิบ นั่นเอง ราคาหลักร้อยนะครับ แต่คุณภาพเนี่ยก็ถือว่าคับแก้วเลยสวมใส่สบายนะครับ ใช้งานทั่วไปได้โอเค แถมใส่ออกกำลังกายได้ด้วยนะครับ ก็ในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะครับ มีตลับหูฟังด้านในนะครับ ก็จะใส่ซองพลาสติกแบบนี้เลย แล้วก็มีคู่มือการใช้งานซึ่งเป็นภาษาจีนนะครับ แต่ก็ใช้งานไม่ยากหรอกครับ แล้วก็มีสาย ยู เอส บี Type C แถมให้อีกหนึ่งเส้นนั่นเองนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับของในกล่องนะ ด้านหลังก็จะมีข้อมูลต่างๆระบุนะครับ เพราะตัวนี้เนี่ยก็วางจำหน่ายทั่วโลกเนาะสำหรับตัวตลับเนี่ยก็เป็นตลับที่พกพาง่ายมากนะครับ เป็นตลับแบบวงรีเนาะ อันนี้ผมชอบทรงนี้มากเลย เพราะว่าเราสามารถพกพาได้ไม่ยากนะครับ เปิดมาก็จะเจอกับตัวหูฟังด้านในนะครับ ก็สามารถหยิบจับออกมาใช้งานได้ง่ายมากนะครับ ขนาดเล็กน้ำหนักเบาแล้วก็มีไมค์ built-in ครับข้างละ สอง ตัวก็สามารถตัดเสียงรบกวนอะไรต่างๆ ได้อย่างดีทีเดียว driver ขนาด สิบจุดแปด มิลลิเมตรนะครับ และแน่นอนครับสวมใส่สบาย มันดีมากนะสำหรับหูฟังทรงนี้นะครับ แล้วก็มีอีก สอง สีนะครับ คือสีม่วงนะครับ จะเห็นว่าสีม่วงเนี่ยค่อนข้างดูดีทีเดียวนะครับ คือสีเดียวกันทั้งตลับและตัวหูฟังและสีขาวครับ ผมชอบมากเลยเพราะว่ามันสวยและก็ดู glam มากๆทีเดียวสำหรับแอปพลิเคชันก็คือ QCY เลยนะครับ รองรับทั้ง Android และ iOS นะครับ ก็สามารถลงและใช้งานได้ทันทีนะครับ ก็ทำการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธปกติเลย แล้วก็ทำการตั้งค่าต่างๆนะครับ นี่ก็จะเป็นแอปที่ใช้งานไม่ยากครับ เพราะตัวนี้หูฟังไม่ได้ซับซ้อนมากเนาะ ก็สามารถตั้งค่า Sound Effect หรือตั้งค่าพวก Equalizer ต่างๆ ได้ตามต้องการนะครับ ก็มีหลากหลายนะครับ จะเป็น คลาสสิกเป็น Pop แล้วก็สามารถปรับเป็น Manual ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มี Gesture and Motion ซึ่งสามารถปรับพวก gesture ได้นะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์อื่นอย่าง Game Mode เนี่ยก็คือลด latency ลง และมี Spatial Sound Effect ก็คือเหมือนเป็น Surround มาเลยนะครับนะก็มีโหมดที่น่าสนใจอย่าง Sleep Mode ด้วยนะครับ ถือว่าโอเคเลยก็คือใส่ไปแล้วก็ใส่นอนได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถอัพเฟิร์มแวร์ผ่านตัวนี้ได้นะ การสวมใส่ผมว่าสบายดีนะครับ ด้วยความที่มันเป็นหูฟัง Open Ear มันก็เกี่ยวหูเนาะ คืออ่าถ้าใบหูใหญ่ก็อาจจะอึดอัดนิดนึงนะ แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคครับแนวเสียงก็อาจจะไม่หวือหวามากนะครับ เรื่องเบสอาจจะไม่เยอะเพราะว่าตัวนี้เป็น Open Ear เนาะที่เหลือโอเคหมดเลยนะครับ ทั้งเรื่องของเสียงร้องเรื่องของมิติก็มีส่วนหนึ่งเลย และสามารถคุยสายได้แบบโอเคมากๆสำหรับแบตเตอรี่ใช้งานได้สูงสุดที่ ยี่สิบห้า ชั่วโมงรวมเคสชาร์จนะครับ ก็ภาพรวมสำหรับ QCY Crossky C สามสิบ ก็เป็นหูฟังที่น่ารักนะครับ ด้วยขนาดที่สามารถสวมใส่ได้สบายน้ำหนักเบา แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยเพียงพอการใช้งานในชีวิตประจำวันได้สบายๆนะครับ ตลับสวยและหยิบออกมาใช้งานง่ายมากๆนะครับ และมีให้เลือกหลากหลายสีทั้งสีดำ สีม่วงและสีขาวนั่นเอง โดยสีขาวโคตรสวยนะครับ คือใส่แล้วมันดูเหมือนเครื่องประดับอะไรประมาณนั้นนะครับ และราคาไม่แพงครับ เพียง หกถึงเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ในช่วงโปรโมชั่นนะครับ ก็สามารถกดซื้อได้ผ่าน YouTube Shopping มุมซ้ายล่างของคลิปนะครับ ผ่อนได้รับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีครับ